ทาดา เห็ดเต็มเลย สรุปว่าเห็ดเป็นพืชหรือสัตว์กันแน่นะ สวัสดีค่ะ เจเจนะคะ กลับมาที่ช่อง JIAJIAcademy วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเห็ดเป็นพืชหรือเป็นสัตว์ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามเจเจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย คือวันนี้เดินไปรอบสวนแล้วเจอเห็ดนะคะ เมื่อเพราะว่าเป็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก แล้วเห็ดมันก็เลยโต เพราะความชื้นนั่นเอง เห็ดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ทั้งพืช ไม่ใช่ทั้งสัตว์ค่ะ ในอดีต คนน่ะเชื่อว่า เห็ดเป็นพืชหายากชนิดหนึ่ง ตอนนี้เนี่ย เห็ดปกติมันจะชอบขึ้นอยู่แถวแถวพื้นดินชื้นๆนี่แหละ สปอร์ของเห็ดมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า พอถึงเวลามันจะโตและป๊อปขึ้นมาบนดิน เพราะว่ามันมีสปอร์เล็กๆข้างในดอกเห็ดนั่นเอง ซึ่งที่มันเทียบเท่ากับเมล็ดพืช ส่วนที่ว่ามันคล้ายๆเมล็ดพืช แต่ความจริงแล้วเห็ดไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่มีคำว่าเมล็ดเห็ด <laughs> ถ้าสปอร์ปลิวไปตกที่ไหน เห็ดก็จะขึ้นที่นั่น ดังนั้นคำถามที่ว่าเห็ดคือพืชหรือสัตว์ ตอบได้ว่าเห็ดคือฟังกัสนั่นเองค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ